มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จังหวัดนี้อีกแล้วรางวัลของคนขยัน พ่อค้าไก่ทอดสู้ทำงานเลี้ยงลูกรักครอบครัวถูกรางวัลที่หนึ่ง ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการประกาศรางวัล ผลสลากกินแบ่งประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผลการออกรางวัลนะคะ รางวัลที่หนึ่ง รางวัลละหกล้านบาท เลขที่ออกก็คือ สาม สี่ ห้า แปด เก้า แปด เลขหน้าสามตัวมีสองรางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกก็คือ สี่ สี่ เก้า และ สาม สอง แปด ค่ะ เลขท้ายสามตัวมีสองรางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกก็คือ หนึ่ง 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 และ หก เก้า ศูนย์ นะคะ สำหรับเลขท้ายสองตัวมีหนึ่งรางวัล รางวัลละ สองพัน บาท เลขที่ออกก็คือ แปด เจ็ด ค่ะ ล่าสุดนะคะ เพจ Facebook ยโสธรบ้านเฮา ระบุว่ามีพ่อค้าไก่ทอดโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง รับเงินรางวัล หก ล้านบาท โดยระบุว่าพ่อค้าไก่ทอดถูกรางวัลที่หนึ่งรับไป หก ล้าน จังหวัดนครราชสีมา เป็นคนขยันรักครอบครัว ทำงานเลี้ยงลูกตั้งใจแบ่งไว้ส่วนหนึ่ง เพื่อที่จะส่งลูกเรียนหนังสือค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ด้วยนะคะ รางวัลนี้สำหรับคนขยันรักครอบครัวได้สิ่งดีๆแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ